นะครับนอนท่ากบเล่นบอลครับ ท่ากบเล่นบอลได้พ่อมูดูครับมาแล้วครับมาแล้ว ดูโอ้โหแรงละเออเออสิขาปื้มโอ้ผมจ้าสวัสดีจ้าเร็ว ดีจ้าเร็ว เฮ้ยเอ็กซ์บันหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี นะครับดูครับ อยากเล่นบอลมากๆเลยครับตอนนี้น้องเจ้าครับวันนี้ก็จะมา ให้น้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย ในการเล่นบอลนะครับดูครับดูดู นี่ครับนี่นี่นะครับ อยากเล่นบอลมากๆเลยเมื่อกี้ปีนรั้วมาเอาบอลเลยนะครับน้องเจ้าครับดูดู ของชอบเขานะครับ โอ้ย น้องสาวผมเองนะครับนักบอล ทีมชาติไทยของเรานะครับผมนักบอลทีมชาติแน่นอนครับ ทีมอนุบาลช้างโขงครับนักบอลครับ ดูครับดูดู โอ้ย แก้วหัวถลายโอ้โหเตะเตะเตะโอ้โห ดูดูครับดูครับ โอ้ย ครับดูนะครับ ดูนะครับการเลี้ยงบอลของเขาครับไปแล้วครับไปแล้ว หรือว่าเก่งนะครับพัฒนาการดีมากเลยนะครับ ดูครับบอลครับบอลครับ เรามาหาน้องเจ้าครับเรามาหาน้องเจ้าข้างในครับดูครับบอลโอ้ย แม่มาเตะบอลเลยสี่สี่โมงคนสี่โมงคนทีเลย โอ้ยนะครับหาวแห้งหาวโอ้ยเตะบอลอัดหัวเกือบพังบาทนี่ โอ้ดูครับดูครับดูครับโอ้โหดูครับเอาบอลออกจากรั้วไปแล้วนะครับดู ความเร็วครับความเร็ว ยอดมากๆครับน้องเจ้าสองเดือนเองนะครับดูดูดูเตะแล้วก็วิ่งไปหาแม่นะครับวันนี้เราก็เอาบอล บอลให้น้องกันนะครับ เจ้าเร็ว เจ้านี่นะครับดูนะครับดูนะครับดูโอ้ยแม่กันโอ้ยเนาะ แม่เคียงเคียงแม่เว้ยโอ้โห นี่ครับดูครับลูกเตะนะครับ โอ้โห เลี้ยงบอลนี่สบายนะครับดูขาหลังก็เล่นได้นะครับดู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  ไวมากนะครับ โอ้โหท่าอะไรท่าอะไรนะเจ้าท่าอะไรนะ โอ้ครับ สบายมากนะครับสบายมาก เพิ่นโอ้ยนอนเล่นบอลมานี่ นอนเล่นบอลก็มีโอ้ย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  โอ้ยนอนเล่นบอลก็มีโอ้ย นะครับนอนท่ากบเล่นบอลครับ ท่ากบเล่นบอลได้พ่อมูโอ้ยเนาะ นะครับโอ้ยกดแล้วกดแล้วบอลเข้าเข้านี่แล้วเดี๋ยวเราเอาบอลมาให้น้องนะ ดูครับดู ดูเวลาน้องก็เตะนะครับ ดูครับมาแล้วครับมาแล้ว ดูโอ้โหแรงละเออเออถือขาปื้มโอ้ ถือขาพี่ปื้มถือขาพี่ปื้มโอ้ย แรงมากนะครับแรงมากเอาไหมเอาไหมเจ้าเอาไหมเอา เจ้าเอาไหมเร็ว นะครับดูดูดู เราเราเรารอดูนะครับเจ้าเอ้ยมาเร็ว ดูนะครับเห็นบอลวิ่งใส่ครับเตะเลยนะครับโอ้ย แรงมากครับเจ้า สิครับพี่ปื้มน้องเจ้าโอ้ยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเตะแรงมากครับเดี๋ยวเอาบอลออกไปนู่นครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้เลี้ยงเลี้ยงใส่แม่อีกโอ้ยดูครับดูครับโอ้ย น้องผมนี่เก่งมากๆครับน้องเจ้าครับดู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  เฮ้ยมาหาพี่ทำไม โอ้ใต้ปืนที่แย่งบอลบอกโอ้ย เตะอัดรั้วนะครับ ครับดูนะครับ โอ้โห ล้มล้มจะล้มนะจะล้มนะโอ้ยเนาะ เนี่ยเราก็จะเอาบอลให้นะครับน้องแล้วก็เขี่ยไปให้น้องนะครับ ดูครับผมส่งบอลมาให้น้องเจ้าเจ้ายิงโอ้ย สุดยอดมากนะครับตอนนี้ซ้อมลูกยิงไว้นะครับวันนี้นะ แรงมากครับแรงมากอยู่ ได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยัง มาครับครับ มามาพี่ปื้มเอาบอลออกมาให้มาอุ้ยเอาออกเองเป็นด้วยอุ้ยปัดโคขนาดขนาดดูนะครับตอนนี้ ตอนนี้เหยียบบอลออกจากอ่า รั้วไปแล้วนะครับแต่ก่อนนี้ต้องเหยียบไม่ได้นะครับจะวิ่งมาบอกเราครับทุกวันนี้นะครับลูกแบบนี้เนี่ยเอาบอลเขี่ยออกมาได้แล้วนะโอ้โหแรงมาก ดูครับดูนะครับ นี่วนไปแล้วครับน้องเจ้าวนแล้ว น้องเจ้าวนพร้อมที่จะยิงแล้วเจ้ามาแล้ว โอ้ยเนาะติดมุมสับออกไหมไหม ครับ โอ้โห โอ้โห สุดจัดนะครับน้องเจ้า เก่งมากเลยสาวน้อยวัยสองเดือนนะครับดู พระเจ้าเอาไปส่งไปแล้วเจ้า ดูนะครับโอ้ ทั้งยิงทั้งเลี้ยงทั้งวิ่งนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบมากนะครับการเล่นบอลครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับถ้าน้องเจ้าโตนะครับงานช้างเตรียมตัวได้เลยนะครับ ส่งน้องกันเจ้าไปยิงเองนะครับ ดู ดูดูโอ้โหเลี้ยงสบายนะครับ ดูครับดูครับ เออ ไปครับเลี้ยงครับเลี้ยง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  โอ้ยนะแม่แป้งก็ยืนดูนะ ยืนดูอย่างมีความสุขนะครับยืนดูลูกนะครับ เดี๋ยว เสร็จก็ไปฟ้องแม่นะครับ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเอาพี่ปื้มมาให้ ทุกคนมาดูนะครับแต่ก่อนแกะไม่ออกครับแต่ก่อนเอาไม่ออกเดี๋ยวนี้เอาเจ้ามีวิธีออกไงนี่เป็นแล้วนะครับ เอาขาเอาขาออกมาครับดูขาดันดันออกมา เอาไม่ออกแล้วพี่ปื้มออกให้อ่ะ เจ้า ออกให้แล้ว นี่นะตอนนี้บอลไปอยู่น้องเจ้า เตะให้แม่ให้แม่เล่นด้วยแม่เล่นด้วยไหมแม่ไม่เล่นนะครับ จอมปวดของเรานะครับ เห็นน้องนะครับเจ้าล่าเริงเล่นบอลได้ก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแม่แม่ เพราะว่าน้องเจ้าเป็นคนละเริงนะ ดูนะโอ้ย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  หมดแล้วแม่เจ้าเจ้า นี่ครับเราส่งบอลให้น้องเจ้านะครับน้องเจ้าทำไง ทำไงโอ้โหเตะเบาๆครับเตะเบาๆโอ้โห นั่นนั่นนั่นนี่ โอ้ยครบครบครบหน่อยกินบอลครบหน่อยกินบอลครับพี่ครับโอ้ นะครับดูนะครับ โอ้ยกบหน่อยกินบอล ดู ดูดูทำอะไรทำอะไร แกะออกยังไงจะเอาบอลออกจากกำแพงยังไงดูนะครับ ดูวิธีการนะครับดูดูดู เห็นไหมปั๊บปั๊บขาหลังเตะครับขาหลังขาหลังขาหลัง ขาหลังครับขาหลังขาหลังโอ้ เอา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  เอาเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหมเนี่ยหาวิธีนะครับหาวิธีเอาบอลออกมานะ หาพี่เพื่อออกให้เหรอ พี่เพื่อออกให้เอา ไปเจ้าไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ยรอคุณนะแป๊บเดียวนะครับฮอดกำแพงคุณแล้ว นะครับดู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 ครับโอ้ย ผมว่านี้ก็แมสซี่แล้ว โอ้ สาวน้อยไปสองเดือนนะครับ เตะบอลเก่งมากนะครับ โชโชโช โชโชทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลโอ้ย แล้วก็เครียดนะครับว่าบอลออกไปไหน ครับเจ้าก็เอางวงเลยนะเอางวงผลักออกมาเออ เอออ้าว วันนี้บอลติดกำแพงอยู่นะครับวันนี้เจ้าก็นอนเล่นแล้วครับนอนครับนอนครับทับบอลครับทับบอลครับ เครียดเครียดพ่อมันนี่นี่ครับ เอาพี่เพื่อนมาออกมาให้อ่ะ พระเจ้า นี่นะครับ โอ้ยบอลติดแน่นเลย เอาไป วันนี้ครับบอลได้บอลแล้วได้บอลแล้วไปไหนครับ ไปไหนโอ้โห นี่นะครับอ่ะแค่นี้เจ้าเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอย Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเก็บขยะให้เดือนก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจ้าสวัสดีจ้าเร็ว ดีจ้าเร็ว เฮ้ยเอ๊ะบันหนึ่ง